สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะมื้อนี้ล็อคกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามอีกจากหนึ่งคลิปก่อนหลับก่อนนอนกันเนาะกับเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะแล้วก็แนวทางของเจ็ดเซียนเจ็ดเซียนก็จะมีของเจตาพารวยชอชัยชาญเลขล็อกอุดรล็อกหนองบัวล็อกเทียนทะเลอเพชร แล้วก็เจปากแดงเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนหลายๆเนาะที่ให้แนวทางมาว่าทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ FC แฟนคลับที่ติดตามของทั้งเจ็ดเซียนอยู่บ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวค่ะเหมือนเดิมคือเก่า เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อันเลขบ่เข้าเลขบ่ปัง หรือแนวทางผิดเพี้ยนไปเรากิ๊กก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าหลายๆเนาะค่ะเลขมันก็มีเข้ามีหลุด เลขก็อาจจะบ่ได้โดนอกโดนใจ ออกถูกทุกงวดเนาะค่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเรากิ๊กก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรากิ๊กจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนกันก่อนเนาะค่ะ ของเด่นรวมเซียน จังมาเบิ่งของล็อกอุดรเนาะผลของเพิ่นเข้าไปเต็มๆตรงๆกับตัวเลขแนวทางของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เด่นรวมเซียนต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆที่เลขเด่นมาบ่เข้าเนาะเด่นไม่เข้าจับคู่ไม่ผ่านเนาะค่ะจับคู่ชนบ่เข้าเลยเนาะค่ะ เด่นที่7 7กับ8เนาะมาชนกันหลายที่สุดงวดที่แล้วมาเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้งวดประจำวันที่4พุธก็คือวันพุธพรุ่งนี้เนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่4ค่ะ เด่นที่4รองที่6จับคู่ส้นมี46 47 48 62แล้วก็63ค่ะเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะเด่นที่4เด่นที่4รองที่6จับคู่ส้นมี46 47 48 62แล้วก็63ค่ะ มักบอชอบบอสำหรับเด่นงวดนี้ หรือจะมารองอีกเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับของเจ็ดเซียนที่ส้นกันหลายก็มูเนาะไปต่อนะคะมาต่อของเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดรคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเมื่อคืนโอ้ปังสุดๆสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขเพิ่นเขาเฮาก็สิเว้ายาวแหน่จักน้อยเนาะเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กเข้าใจดีค่ะ เวลาถ้าเลขบ่เข้าเนาะ เฮาสิรู้สึกนอยๆ <laughs> แต่ถ้าเลขเข้ามาเฮาก็ดีใจเนาะ บ่ว่าสิเป็นของเซียนใดเนาะ ความรู้สึกเดียวกันค่ะ เพราะว่าแอดก็วางแนวทางคือกัน เลขบ่เข้านี่แฮ่งรู้สึกนอยนะคะ อยากให้ FC หมาน อยากให้ FC ปัง อยากให้ FC ได้นำ ก็บ่อยากหลุดหลายเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ล่วงหน้า ของเลขล็อกอุดรเนาะ เข้าไปเน้นเจาะค่ะ ที่ 31 แล้วก็ตรงๆ แบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ สำหรับของเลขล็อกอุดร งวดนี้มาเบิ่งว่าสิหมานสิเฮงต่องวดบ่ค่ะ แล้วผู้ใดได้ผู้ใดเฮงกับเลขล็อกอุดรก็ดีใจนำเนาะ ดีใจนำค่ะ ดีใจกับแนวทางของเพิ่นพร้อม แนวทางดีๆ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้มา มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะค่ะ เวลาเลขเข้าเราก็จะพูดเยอะหน่อย <laughs> เว้าหลายแหน่ ก็ต้องให้เครดิตเพิ่นแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขเข้า เราก็ต้องให้เครดิตเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ เป็นกำลังแรงใจ แรงเสริม เป็นแรงเชียร์ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดแนวทางอีกเนาะ คำนวณแนวทางออกมาให้เฮาได้เบิ่งกัน ต่องวดค่ะของเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดร ลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดงวดนี้เพิ่นให้มาเด่นที่ 4 รองที่ 5 สองตัวหกหาง มี 54 53 52 42 41 40 เน้นที่ 54 41 40 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง เบิ้ล 55 กับ 44 สามตัวสามหาง มี 541 542 540 แล้วก็เน้นที่ 540 เออ 541 เนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวของล็อกอุดร เด่นที่ 4 ค่ะ เด่นที่ 4 จับคู่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ เน้นเจาะที่ 54 41 แล้วก็ 40 เนาะ เลขสามตัวเน้นที่ 541 ของล็อกอุดร เบิ่งงวดนี้ไปต่อ ตามต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอเอาเด้อ ของล็อกอุดรเนาะค่ะ มาต่อของ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญ เข้าตัวกลับเนาะ สำหรับเลขสองตัวเพิ่น จับคู่เข้าที่ 13 เนาะ เลขออก 31 วิ่งรูดเด่นที่ 1 เข้าไปเนาะ สายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัว ถือว่าเดินดีเนาะค่ะ ของ ช.ชัยชาญ ในงวดแรกของเดือนเนาะ งวดแรกของเดือนก็ถือว่าเฮงปังเดิน สายวิ่งรูดนี่ก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะ ของ ช.ชัยชาญ รองจากเจ๊ตาเนาะ มาตีคู่ ตีคู่ ตีเสมอ ลองสังเกตเบิ่งสำหรับประวัติเพิ่นเนาะ ประวัติที่ผ่านมา หลุดอยู่แต่ว่าก็หลุดน้อยนะคะ ของ ช.ชัยชาญวิ่งรูดนะคะงวดนี้เด่นที่ 0 รองที่ 8 สองตัวมี 01 08 09 85 84 83 เน้นที่ 08 84 แล้วก็ 83 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัว เบิ้ล 00 กับ 88 สามตัวสามหางมี 083 801 085 เน้นที่ 083 กับ 085 ค่ะ เลขสามตัว เด่นที่ 0 ค่ะ ของ ช.ชัยชาญ เด่นที่ 0 สองตัวเน้นที่ 08 84 83 สามตัวเน้นที่ 083 085 ครับหน้าจอค่ะ ของ ช.ชัยชาญนะคะ ไปต่อของเลขล็อกเทียนนะคะ ล็อกเทียน เอาไปที่ตัววิ่งรูดเนาะ 3 มาค่ะงวดนี้ 3 มา จับคู่บ่เข้าเนาะ จับคู่ไม่ถึงไปไม่ถึง สองตัวบ่ผ่านสามตัวบ่มาเนาะค่ะ ไปเบิ่งต่องวดของล็อกเทียนทะเลกันต่อเลยเนาะสำหรับวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นที่ 9 ค่ะ เด่นที่ 9 รองที่ 4 สองตัวมี 94 95 96 46 47 48 เน้นที่ 94 46 47 48อ่ะ เน้นที่ 47 เนาะค่ะ 94 46 แล้วก็ 47 เนาะตัวเน้นเพิ่น เบิ้ล 99 กับ 44 สามตัวสามหางมี 946 495 496 เน้นที่ 946 ค่ะ เลขสามตัวของล็อกเทียนนะคะเอาแคปหน้าจอ เด่นที่ 9 เนาะเน้นที่ 94 46 แล้วก็ 47 ค่ะสามตัวเน้นที่ 946 มาต่อของเจปากแดงค่ะ งวดนี้ของเจ๊ปากแดง เอาไปที่เด่นที่ 9 เนาะรูด 9 วิ่ง 9 สองตัวจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะบ่มาสามตัวบ่มาเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัวเขาเนาะถือว่าผ่านถือว่ายังถือว่าเดินดีสำหรับตัววิ่งเนาะค่ะตัววิ่ง ครั้งแรกของเดือนงวดแรกของเดือนเบิ่งงวดที่ 2 ของเดือนนี้นะคะลาวพัฒนาของเจปากแดงวิ่งรูดวันนี้ 4 กับ 6 6 กับ 4 เนาะเด่นที่ 6 กับ 4 สองตัวมี 64 63 62 47 48 49 เน้นที่ 64 47 48 เบิ้ล 66 กับ 44 สามตัวสามหางมี 463 648 647 ค่ะ เน้นที่ 648 กับ 647 เลขสามตัวของเจ๊ปากแดง เด่นที่ 6 กับ 4 ค่ะ เลขสองตัวเน้นที่ 64 47 48 สามตัวเน้นที่ 648 647 ของเจ๊ปากแดง มาต่อของเจ๊ตาค่ะ สำหรับใครที่รอคอยของเจ๊ตาพารวย งวดแรกก็ผ่านฉลุยเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูด สองตัวอาจจะไปบ่ถึงเนาะ ให้ 81 ออก 19 เนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งแต้มสำหรับแนวทางของเจ๊ตาเนาะค่ะ แต่ว่าเด่นที่ 1 ของเพิ่นก็มาอยู่เนาะค่ะ ให้ 14 ออก 31 เนาะ หลุดไปอย่างละแต้มทั้งบนทั้งล่าง มาเบิ่งต่องวดของเจ๊ตา งวดนี้เด่นที่ 6 ค่ะ งวดนี้เด่นที่ 6 เด่น 6 รอง 2 สองตัวมี 63 62 28 27 เน้นที่ 62 กับ 27 ค่ะ เบิ้ลที่ 66 กับ 22 สามตัวสามหางมี 628 627 262 เน้นที่ 627 ค่ะ ของเจ๊ตา เด่นที่ 6 สองตัวเน้นที่ 62 กับ 27 สามตัวเน้นที่ 627 ค่ะ ของเจ๊ตาพารวย เอาแคปหน้าจอไปต่อแนวทางของเพิ่นเนาะ มาต่อที่ อ.เพชร อ.เพชร ต้องขออภัย FC หลุดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นเด่นที่ 0 ของเพิ่นมา ให้ 03 ออก 31 เนาะ เน้นเจาะไปไม่ถึง ไปบ่ฮอด 23 ออก 31 03 ออก 31 เนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ต่องวดลาวพัฒนาของ อ.เพชรเนาะ งวดประจำวันที่ 4 วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 7 ค่ะ เด่นที่ 7 รองที่ 1 สองตัวมี 72 71 70 13 12 10 เน้นที่ 72 71 แล้วก็ 13 ค่ะ เบิ้ล 77 กับ 11 สามตัว 713 171 770 เน้นที่ 713 กับ 171 ค่ะ เลขสามตัวของ อ.เพชร เด่นที่ 7 สองตัวเน้นที่ 72 71 แล้วก็ 13 สามตัวเน้นที่ 713 171 ค่ะ ของ อ.เพชร มาต่อที่ล็อกหนองบัว ล็อกหนองบัวก็ต้องขออภัยหลายๆ เนาะ หลุดไปเนาะค่ะ บ่เข้า สายวิ่งสายรูดไม่มา สองตัวไม่มา สามตัวก็ไม่มาเนาะ งวดนี้ มาเบิ่งงวดที่ 2 ของเดือนของล็อกหนองบัว วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 4 ค่ะ เด่นที่ 4 รองที่ 2 ลองไปต่อไปใหม่กับล็อกหนองบัวเบิ่งเนาะค่ะ สองตัวมี 24 25 26 46 47 48 เน้นที่ 24 26 แล้วก็ 47 ค่ะ สำหรับเลขสองตัว ตัวเน้นสามหางเนาะ เบิ้ล 22 กับ 44 สามตัวสามหางมี 246 426 แล้วก็ 447 เน้นที่ 426 กับ 447 ค่ะ เลขสามตัวของล็อกหนองบัว เด่นที่ 4 สองตัวเน้นที่ 24 26 แล้วก็ 47 สามตัวเน้นที่ 426 กับ 447 ผู้ใดมักผู้ใดชอบในคลิปนี้ มักของเซียนใดจัดไปค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อวันพุธกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนหลายๆ เนาะค่ะ ที่ให้มาวางแนวทางดีๆ เนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับที่สำคัญเนาะ ที่ขาดไม่ได้เนาะ ที่ลืมกันบ่ได้เลย <laughs> ก็คือ FC เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC แฟนคลับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่าน ลุงป้าน้าอา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ ที่เบิ่งผ่านทางช่องของล็อกกี้ รู้จักกันผ่านทางนี้ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ